เมื่อเหล่าแวมไพร์มายังโลกมนุษย์เพื่อตามหาดอกไม้ที่หายไปเมื่อ 150 ปีก่อน ถ้าใครได้ครอบครองมัน จะได้เป็นราชาแวมไพร์ผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องราวจะสนุกขนาดไหน ติดตามการสปอยได้ใน Vampire Flower ดอกไม้ของนายแวมไพร์สาวน้อยมัธยมคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีสิ่งลึกลับที่ตามเธอมา แต่โชคดีมากที่มีหนุ่มคนหนึ่งมาช่วยเธอไว้ หลังจากนั้นในวันต่อมาเธอก็มาเรียนตามปกติ ระหว่างที่นั่งฟังเพลงเพลินๆอยู่จู่ๆเพื่อนในห้องก็ดันสวมหน้ากากผีมาทำให้นางเอกตกใจซะงั้น แล้วก็แซวว่าปกติพวกสาวๆเขากลัวแวมไพร์กันไม่ใช่เหรอนางเอกก็ไม่ได้สนใจบอกให้เขาเอาหน้ากากไปทิ้งซะนางเอกแวะมาที่ร้านดอกไม้ ซึ่งเป็นร้านเก่าของแม่ที่ตอนนี้ขายให้คนอื่นไปแล้ว เพราะแม่ของนางเอกเสียไปแล้วนางเอกจึงต้องใช้ชีวิตตามลำพัง พี่เจ้าของร้านที่ใจดีก็ยังเอาของกินให้นางเอกเก็บไว้กินด้วย แล้วเพื่อนหนุ่มที่รู้ว่านางเอกชอบดอกไม้จึงเอากุหลาบให้กับเธอ แต่เธอก็ไม่อยากรับไว้ ระหว่างที่เขาดึงดันจะให้เธอ หนามของดอกกุหลาบก็ตำมือนางเอกจนเลือดไหล นางเอกเห็นไม่เป็นอะไรมาก จึงได้รีบขอตัวกลับบ้าน แล้วก็มีหนุ่มหล่อคนหนึ่งเข้ามาในร้านดอกไม้ เพื่อหาดอกไม้บางอย่าง แต่เขาก็ไม่เจอดอกที่ต้องการ จนได้กลิ่นบางอย่างเข้า เมื่อเดินเข้าไปดูจึงพบว่ามันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ แต่เป็นกลิ่นเลือดของนางเอก เขาจึงไปถามเจ้าของร้านว่าผู้หญิงที่เดินเข้ามาก่อนหน้านี้เป็นใคร และได้รู้ว่าเธอคือซอยอง พระเอกของเรานะคะก็เป็นแวมไพร์ที่ชื่อว่าหลุยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเพื่อนแวมไพร์อีก2คน ที่กำลังตามหาดอกไม้แวมไพร์อยู่ พระเอกจึงได้สั่งให้เพื่อนทั้งสองคนไปตามตัวนางเอกให้เจอ เพราะคิดว่าเธอนั้นจะช่วยตามหาดอกไม้ได้ แล้วหนุ่มแวมไพร์ทั้งสองจึงได้แอบไปชะเง้อมองหาอยู่ที่หน้าโรงเรียน และได้เจอกับลุงรปภ.ของโรงเรียน ซึ่งแท้จริงแล้วเขาก็คือแวมไพร์อาวุโส เมื่อทั้งสองหนุ่มเห็นนางเอกจึงได้แอบตามไปจนรู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน แล้วพระเอกก็มากดกริ่งที่หน้าบ้านนางเอกจู่ๆเขาก็บุกรุกเข้าบ้านเธอซะอย่างนั้นแทบไม่ทันให้นางเอกได้ตั้งตัว และนางเอกก็ไม่ได้เก็บข้าวของให้เรียบร้อย พระเอกดันไปเห็นชุดชั้นในของเธอเข้านางเอกก็อายมากรีบต่อว่าเขาและบอกว่าถ้าไม่ออกไปเธอจะแจ้งตำรวจ แต่แล้วเธอก็ได้รู้ว่าเขาคือแวมไพร์เขาใช้พลังหยิบโทรศัพท์ของนางเอกขึ้นมาพอนางเอกจะหนีเขาก็หายตัวไปอยู่ข้างหน้าเธอนางเอกตกใจมากแทบไม่อยากเชื่อว่าเขาเป็นแวมไพร์จริงๆ แล้วเขาก็คว้าตัวนางเอกล้มไปบนที่นอน แล้วก็บังคับให้เธอไปตามหาดอกไม้ของแวมไพร์ที่มนุษย์ขโมยมาเมื่อ 150 ปีก่อนนางเอกงงมากว่ามันคืออะไร แล้วทำไมต้องเป็นเธอด้วย เขาก็บอกว่าเพราะเธอรู้จักดอกไม้มากมายใช่ไหมล่ะ แม่เธอเคยขายดอกไม้ ถึงเธอจะรู้จัก แต่ก็มีคนอีกมากมายที่รู้ทำไมต้องเป็นเธอล่ะ เขาจึงบอกว่าก็เขาเคยช่วยเธอไว้ ลืมแล้วเหรอนางเอกก็จำได้ แล้วพระเอกก็ทำข้อตกลงกับนางเอก โดยบอกว่าในขณะที่ตามหาดอกไม้ เธอต้องเป็นทาสของเขา และเขาจะคุ้มครองเธอเอง ดังนั้นจึงไม่ต้องกลัวแวมไพร์ทั้งที่ไม่เต็มใจ แต่นางเอกก็โดนบังคับให้ทำสัญญา ทางพระเอกยังมอบสร้อยคอให้เธออีกด้วย แล้วก็มาเจอสองหนุ่มสมุนของพระเอก ซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว แถมยังเอารูปของแม่เธอไปทิ้งอีก และเอารูปของพวกเขาติดไว้แทน สองหนุ่มนั่นก็บอกว่า นั่นคือบ้านของพวกเขานางเอกก็เอะอะโวยวายและบอกว่าจะไม่สนใจหน้าไหนทั้งนั้นเมื่อพระเอกเข้ามานางเอกก็บอกว่าสองคนนั้นเอารูปของแม่เธอทิ้งพระเอกจึงได้ขอโทษแทนพวกเขาแล้วก็บอกว่าจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะหาดอกไม้เจอถ้าอยากให้พวกเขาไปเร็วๆนางเอกก็ต้องรีบหาดอกไม้ให้เจอนางเอกจึงพาพระเอกไปที่ร้านดอกไม้เพื่อไปหาดอกไม้แวมไพร์แล้วก็ถามลักษณะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกว่าดอกไม้ของแวมไพร์มีพลังชีวิตที่ไม่สิ้นสุดถ้าเขาพบก็จะรู้ได้ทันทีนางเอกก็พาเดินดูในร้านเอาดอกโน้นดอกนี้ให้พระเอกดูแต่ก็ยังไม่ใช่นางเอกจึงได้ถามว่าทำไมถึงต้องการดอกไม้นั้นเขาก็บอกว่าคนที่ได้ครอบครองมันจะได้เป็นเจ้าแห่งแวมไพร์แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นหรอกต่อมาเรกะหนุ่มแวมไพร์หัวแดงก็เอาข่าวมาบอกพระเอกว่ามีแวมไพร์ตนอื่นตามหาตัวเด็กนักเรียนอยู่เหมือนกันพระเอกจึงรีบไปย้ำให้นางเอกรีบตามหาดอกไม้ให้เจอนางเอกที่มาเรียนจึงไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนั่งหาข้อมูลเรื่องดอกไม้อยู่ทั้งวันจนในที่สุดเธอก็คิดว่าเจอดอกไม้ที่ตามหาแล้วจึงได้รีบออกไปดูแต่ระหว่างทางก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้ช่วยเธอจึงรีบวิ่งตามเสียงไปพระเอกที่ตามมาก็เข้าไปดูเหตุการณ์จึงเห็นว่าเป็นฝีมือของอาเซอร์แวมไพร์ชั่วที่ฆ่าดูดเลือดเด็กสาวเมื่อนางเอกมาถึงที่เกิดเหตุจึงเห็นพระเอกอยู่ที่นั่นจึงคิดว่าเป็นฝีมือของเขาที่ฆ่าเพื่อนนักเรียนของเธอแล้วพระเอกก็กลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับนางเอกด้วยจึงได้แอบพาตัวนางเอกไปจนนางเอกทำมือถือตกเอาไว้และเพื่อนของนางเอกที่ตามมาก็เก็บมือถือไว้ให้นางเอกได้ต่อว่าพระเอกที่ทำเรื่องแบบนี้แค่หาดอกไม้ทำไมต้องทำร้ายคนอื่นแต่เขาก็บอกว่านางเอกเข้าใจผิดแล้วก็บอกเธอว่าขณะที่ตามหาดอกไม้เขาจะคอยปกป้องเธอเองและบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเพื่อนนางเอกด้วยแต่นางเอกก็ยังคงไม่เชื่อพระเอกจึงพูดถึงอาเซอร์เขาไม่รู้ว่ามันกำลังคิดทำอะไรอยู่นางเอกก็บอกว่าถ้าเป็นแวมไพร์จะไม่ดูดเลือดคนได้ยังไงเขาจึงบอกว่าถึงเป็นแวมไพร์แต่เขาก็ไม่ดื่มเลือดมนุษย์แต่นางเอกก็ยังไม่เชื่อแล้วก็บอกว่าจะไม่หาดอกไม้ให้อีกแล้วพระเอกกับเรกะมาหาเชสที่เป็นแวมไพร์อาวุโสเพื่อหาวิธีจัดการกับอาเซอร์แวมไพร์ที่ทำร้ายมนุษย์เรกะก็บอกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะกำจัดอาเซอร์แต่ควรหาดอกไม้ให้เจอก่อนเชสแวมไพร์อาวุโสก็บอกว่าเด็กหนุ่มที่ไม่ผ่านพิธีกรรมไม่มีทางเอาชนะอาเซอร์ที่เป็นแวมไพร์900 ปีได้หรอกเรกะสงสัยว่าอาเซอร์หาดอกไม้เจอหรือยังเชสก็บอกว่าเขายังไม่เจอแต่เขาคงกำลังสืบหากุญแจที่จะนำไปสู่การค้นหาดอกไม้ได้พระเอกจึงเริ่มเป็นห่วงนางเอกแล้วก็มีแวมไพร์สายลับของอาเซอร์มารายงานว่าพระเอกให้เพื่อนของเขาจับตาดูเด็กสาวคนหนึ่งอยู่อาเซอร์จึงสั่งว่ารอจังหวะให้นางเอกอยู่ตามลำพังก่อนค่อยจัดการสองหนุ่มแวมไพร์เพื่อนของพระเอกก็คอยดูแลนางเอกไม่ห่างโดยจัดการทำกับข้าวให้นางเอกซะเยอะแยะเพื่อเลี้ยงดูปูเสื่อนางเอกแถมยังแย่งอาหารนางเอกกินอีกด้วยจนเธออดสงสัยไม่ได้ว่าแวมไพร์ไม่ดื่มเลือดกันเหรอพวกเขาก็บอกว่าตอนเป็นเด็กก็เคยดื่มเพราะยังไม่รู้ภาษาแต่พวกเขานับถือมนุษย์มากจึงพยายามเลิกดื่มเลือดมนุษย์แต่เลือดสดๆของมนุษย์จะให้พลังกับแวมไพร์ดังนั้นจึงมีแวมไพร์จำนวนมากที่ควบคุมสติและอารมณ์ของตัวเองไม่ได้จึงได้เกิดการทำร้ายมนุษย์ขึ้นแล้วก็ยังบอกนางเอกว่าเพื่อนของนางเอกที่ตายไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะดอกไม้ของแวมไพร์ที่หายไปนางเอกจึงคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของอาเซอร์แวมไพร์ที่พระเอกเคยพูดถึงต่อมาเพื่อนหนุ่มของนางเอกก็เอาโทรศัพท์มาคืนนางเอกจึงรีบไปตามหาดอกไม้ตามรูปที่เธอหาข้อมูลมาได้ซึ่งมันเป็นดอกกุหลาบสีเข้มเหมือนเลือดได้ฉายาว่ากุหลาบเลือดแวมไพร์เธอจึงคิดว่ามันต้องใช่จึงได้ขโมยมันออกจากเรือนต้นไม้แต่แล้วยังไม่ทันจะได้ออกไปไหนนางเอกก็โดนอาเซอร์จับตัวไปสร้อยที่คอนางเอกก็เปล่งแสงส่งสัญญาณทำให้พระเอกตามมาและรู้ว่าอาเซอร์จับตัวนางเอกไปแล้วเขาจึงตามไปช่วยเหลือนางเอกแต่เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอาเซอร์แวมไพร์ที่มีอายุถึง900 ปีทำให้พระเอกพลาดท่าและได้รับบาดเจ็บแต่โชคดีที่เรกะแวมไพร์หนุ่มหล่ออีกคนมาช่วยไว้อาเซอร์ก็คิดว่าเขาอยู่ข้างพระเอกเมื่อทั้งสองคนช่วยนางเอกออกมาได้เรกะที่เห็นนางเอกน่ารักจึงได้แซวว่ามาเป็นแฟนกับเขาดีกว่านะดีกว่าเป็นแฟนคนตัวผอมแห้งอย่างพระเอกเขาน่าแข็งแรงปกป้องเธอได้อยู่แล้วพระเอกก็บอกว่านายเลิกล้อเล่นได้แล้วแล้วก็เรียกเพื่อนอีกสองคนเข้ามาจากนั้นพระเอกก็จูบนางเอกปรากฏสัญลักษณ์ขึ้นบนคอของนางเอกต่อมาพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าเขาได้ทำเครื่องหมายขึ้นที่คอของนางเอกซึ่งเป็นทางเดียวที่จะปกป้องนางเอกได้และแวมไพร์จะทำเครื่องหมายให้มนุษย์ผู้หญิงในฐานะคู่ครองกันเมื่ออยู่ต่อหน้าแวมไพร์ตัวอื่นมันจะเปล่งแสงเพื่อแสดงสถานะนางเอกก็ตกใจมากที่ต้องเป็นคู่ครองกันเลยเหรอเนี่ยเขาก็บอกว่าแค่ต้องการให้เธอปลอดภัยมากที่สุดเธอจึงขอให้เขาปลดสร้อยคอออกแล้วก็บอกว่าจะให้เป็นทั้งทาสและคู่ครองกันเลยเหรอเนี่ยเขาก็บอกว่าจะปลดได้ก็ต่อเมื่อเจอดอกไม้นางเอกจึงไปเอาดอกไม้ที่เธอคิดว่าใช่ไหมเขาดูแต่เขาก็บอกว่ายังไม่ใช่แล้วนางเอกก็ขอโทษพระเอกที่ยังหาดอกไม้ให้ไม่ได้พระเอกเห็นถึงความพยายามของนางเอกและไม่อยากให้ดอกไม้ที่หามาเสียเปล่าเขาจึงเอามันไปปลูกแล้วก็เอามาให้เธอตอนที่เธอหลับอยู่และยังได้บอกว่านางเอกยังดีที่มีแม่ที่รักดอกไม้และรักเธอมากแต่น่าเสียดายที่เขาไม่มีใครรักแบบนี้เลยแล้วก็ก้มลงไปจุ๊บหน้าผากของนางเอกเมื่อพระเอกออกไปแล้วนางเอกที่แกล้งหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมาแล้วเรกะก็เข้ามานางเอกจึงอดถามไม่ได้ว่าเขารู้จักพระเอกดีใช่ไหมเขาก็บอกว่าแน่นอนแล้วจะเล่าเรื่องน่าสนใจให้นางเอกฟังด้วยแวมไพร์สามารถมีคู่ครองเป็นมนุษย์ผู้หญิงได้แม่ของพระเอกก็เป็นมนุษย์เหมือนกันและเมื่อเธอรู้ว่าลูกของตัวเองเป็นแวมไพร์จึงได้พยายามฆ่าเขาด้วยมือของเธอเองและที่เขารอดมาได้เพราะเขากินพ่อของตัวเองนางเอกแทบไม่อยากเชื่อเรื่องที่เรกะพูดต่อมาพระเอกก็พานางเอกมาเจอเชสลุงแวมไพร์อาวุโสลุงก็บอกว่าที่นี่มีการคุ้มครองหลายชั้นอาเซอร์คงเข้ามาไม่ได้หรอกพระเอกที่ได้ยินเสียงแปลกๆจึงได้ออกไปดูลาดเลาข้างนอกเรกะก็แอบมาที่นี่เช่นกันและเขาเองนี่แหละที่คอยเป็นสายให้กับอาเซอร์คอยสืบเรื่องของพระเอกครั้งก่อนที่เขาทำทีมาช่วยพระเอกก็เพื่อต้องการให้พระเอกนั้นไว้ใจเขาเชสก็ได้บอกกับนางเอกว่า เขาก็รักพระเอกเหมือนลูกนางเอกจึงอดถามเรื่องพ่อของพระเอกไม่ได้ที่ได้ยินมาว่าเขาเสียไปแล้วเชดจึงได้เล่าให้นางเอกฟังว่าเรกะชอบพูดมั่วๆที่บอกว่าพระเอกกินพ่อของตัวเองจริงๆแล้วจะมีพ่อคนไหนที่ทอดทิ้งลูกที่กำลังจะตายได้เขาจึงบังคับให้ลูกดื่มเลือดของเขานางเอกจึงนึกสงสารพระเอกที่ต้องโตมาเพียงลำพังเหมือนกับเธอหลังจากนางเอกและพวกพระเอกไปแล้วอาเซอร์ก็เข้ามาหาเชดซึ่งเชดก็แปลกใจมากว่าเขาเข้ามาที่นี่ได้ยังไงทั้งที่ที่นี่ปกป้องด้วยเวทมนต์หลายชั้นแล้วอาเซอร์ก็จัดการเชดเพราะเห็นว่าเขาสนับสนุนพระเอกให้ขึ้นเป็นเจ้าแห่งแวมไพร์แทนที่จะเลือกอยู่ข้างเขาฝีมือเชดอ่อนแอมากโดนจัดการซะแล้วแต่ดีที่พระเอกมาช่วยไว้เชดก็บอกให้พระเอกรีบหนีไปเพราะรู้ดีว่าฝีมือของพระเอกนั้นสู้อาเซอร์ไม่ได้หรอกพระเอกเข้าต่อสู้กับอาเซอร์จนได้รับบาดเจ็บแล้วเชดก็ได้บอกกับอาเซอร์ว่าไม่มีทางหาดอกไม้เจอหรอกเพราะมันสูญพันธุ์ไปแล้วแต่ดูเหมือนอาเซอร์จะไม่เชื่อและได้จัดการกับเชดก่อนตายเชดก็ได้บอกกับพระเอกว่านางเอกเป็นผู้หญิงที่ดีให้ดูแลเธอด้วยหลังจากเชดตายแล้วอาเซอร์จึงหันไปเล่นงานพระเอกแต่เรกะก็เข้ามาช่วยพระเอกไว้อีกครั้งแล้วก็พาพระเอกหนีไปสรุปเรกะก็หักหลังอาเซอร์อีกทีไปอยู่ข้างเดียวกับพระเอกเมื่อนางเอกเห็นพระเอกนอนสลบสลายไม่ได้สติก็เสียใจมากแม้พระเอกจะวุ่นวายกับเธอแต่พอมีเขาอยู่ด้วยเธอก็รู้สึกเหมือนตัวเองมีครอบครัวนางเอกจึงได้พยายามปลุกเขาแล้วก็คิดได้ว่าเลือดสดๆของมนุษย์จะให้พลังกับแวมไพร์ได้จึงได้กรีดเลือดของเธอให้พระเอกดื่มแล้วพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาจากนั้นนางเอกที่เสียเลือดก็สลบไปพระเอกโทษตัวเองที่ทำให้นางเอกได้รับบาดเจ็บและเขาก็ปกป้องเธอไม่ได้เรกะบอกกับพระเอกว่านายคนเดียวสู้อาเซอร์ไม่ได้หรอกนายต้องเข้าพิธีกรรมเมื่อนางเอกดีขึ้นพระเอกที่เป็นห่วงนางเอกมากจึงบอกว่าต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนางเอกจึงได้ชวนเขาไปหาของกินอร่อยๆกันเพราะหลังจากบริจาคเลือดคนเราก็ต้องซ่อมแซมกันสักหน่อยนางเอกก็เลยบำรุงซะจัดเต็มมากพอกินของคาวเสร็จนางเอกก็ยังจัดขนมหวานต่อจนพระเอกแซวว่าชอบกินขนมมากกว่าดอกไม้สินะเนี่ยนางเอกจึงได้ถามเรื่องดอกไม้แวมไพร์เขาก็บอกว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้วต่อไปเธอก็ไม่ต้องคิดเรื่องนี้อีกแล้วเมื่อเธอเห็นเขาทำหน้าเศร้าจึงปลอบใจว่าแม้ดอกไม้จะสูญพันธุ์ไปแต่ดอกไม้ก็ยังทำให้เกิดผลและเมล็ดพันธุ์ต่อมาพระเอกและเพื่อนจึงตัดสินใจไปจากบ้านของนางเอกเพราะว่าดอกไม้สูญพันธุ์ไปแล้วเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ต่อแต่นางเอกก็บอกว่าเรามาพยายามหากันใหม่อีกครั้งดีไหมเพื่อจะรั้งพระเอกไว้แล้วก็เอาดอกกุหลาบที่พระเอกปลูกออกมาให้เขาดูว่าคิดว่ามันจะตายแล้วแต่มันยังฟื้นขึ้นมาได้เลยแล้วก็ถามพระเอกว่าไหนว่าจะอยู่ปกป้องดูแลเธอทำไมจะทิ้งกันไปแบบนี้เขาก็บอกว่าความจริงแล้วเขาแค่ต้องการใช้ประโยชน์จากเธอเท่านั้นนางเอกก็บอกว่าโกหกแล้วพระเอกก็ลบความทรงจำของนางเอกสัญลักษณ์คู่ครองก็หายไปด้วยแล้วก็บอกกับนางเอกที่นอนอยู่ว่าเธอคือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของฉันเป็นดอกไม้ของฉันแล้วก็จูบลานางเอกนางเอกตื่นขึ้นมาก็จำอะไรไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็งงกับสร้อยคอที่เธอสวมมันอยู่ต่อมาเรกะก็ยังคงแอบเป็นสายลับให้กับอาเซอร์และคอยรายงานเขาว่าพระเอกนั้นได้ลบความทรงจำของนางเอกและสัญลักษณ์คู่ครองออกด้วยอาเซอร์คิดถึงคำพูดของเชดที่บอกว่าดอกไม้ของแวมไพร์สูญพันธุ์ไปแล้วแต่เขายังได้บอกให้พระเอกดูแลนางเอกให้ดี อาเซอร์จึงคิดว่านางเอกน่าจะรู้เรื่องดอกไม้ของแวมไพร์ระหว่างนั้นพระเอกก็เข้าทำพิธีกรรมของแวมไพร์อาเซอร์มาพาตัวนางเอกไปและถามถึงเรื่องราวของดอกไม้แต่นางเอกที่ถูกลบความทรงจำไปแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอาเซอร์จึงเอ่ยชื่อของพระเอกเมื่อนางเอกเรียกชื่อของเขาสร้อยคอก็เปล่งแสงขึ้นแล้วความทรงจำของนางเอกก็กลับคืนมาอาเซอร์จึงได้เอาสร้อยคอนั้นมาทำลายทิ้งพระเอกก็รู้ได้ทันทีว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับนางเอกเมื่อความทรงจำของนางเอกกลับมาแล้วเธอก็บอกว่าดอกไม้สูญพันธุ์ไปแล้วอาเซอร์จึงคิดว่านางเอกไร้ประโยชน์สำหรับเขาจึงคิดจะดูดเลือดนางเอกแล้วก็ฆ่าทิ้งแต่เรกะก็เข้ามาช่วยขวางไว้อาเซอร์จึงรู้ว่าเขาโดนหักหลังอีกแล้วแท้จริงแล้วเรกะยืมมือเขาเพื่อกำจัดเชดแวมไพร์อาวุโสและตอนนี้ก็ไปอยู่ข้างพระเอกเพื่อคิดกำจัดเขาอีกทีเรกะต่อสู้กับอาเซอร์แต่ก็สู้ไม่ได้พระเอกจึงได้เข้ามาช่วยเมื่ออาเซอร์สู้กับพระเอกจึงรู้ว่าพระเอกได้เข้าพิธีกรรมมาแล้วเพราะฝีมือดีขึ้นและบอกว่าหน้าตาเหมือนพ่อเดะแถมยังโง่เพราะหลงรักมนุษย์เหมือนกันอีกด้วยแต่แล้วอาเซอร์ก็พร่ำอยู่ได้ไม่นานโดนพระเอกจัดการไปอย่างง่ายดายแท้จริงแล้วที่เรกะช่วยพระเอกก็เพราะเขาต้องการเป็นเจ้าแห่งแวมไพร์และพระเอกก็ไม่ได้สนใจตำแหน่งนี้อยู่แล้วจึงได้ยกตำแหน่งให้กับเขาไอ้หน้าหล่อร้ายไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ยพระเอกได้มาหานางเอกขอให้นางเอกยกโทษให้กับเขาแต่นางเอกก็บอกว่าเธอจะไม่ยอมให้อภัยหรอกในตัวแสบแล้วเขาก็ขอให้นางเอกเป็นดอกไม้ของเขาคนเดียวนางเอกก็ยอมตกลงพระเอกจูบนางเอกอย่างฟินๆแล้วเรื่องราวของดอกไม้ของนายแวมไพร์ก็จบลงเท่านี้ค่ะ